ที่บูธไพโอเนียครับ เกมตกปลาครับ ตอนนี้เป็นคิวของ น้านิกนะครับอาร์มันโด จอ เอาแล้วครับน้านิก <laughs> เอาสู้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  งานนี้มีสัน20 เมตรแล้วครับ อีก10 เมตร10 เมตร10 เมตรสู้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 
ออกแรงหน่อยดิออกแรงหน่อยดิ
10 เมตร10 เมตร เอาขึ้นเร็วยังเลยตัวนี้น่ะ
ปลาตัวนี้มันอ่อนแอ
เออ
วิ่งออกไปอีกเหมือนกูว่า
เอาอีกตัว
กูวิ่งออกไปทั้งสองสามรอบอ่ะ
เนี่ย น่ขึ้นแล้ว
โอ้ปลาอ่อนแอปลาตัวเนี้ยปลาเป็นโรคอ่ะ
เอาตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้ขึ้นเร็วครับตัวนี้ขึ้นเร็ว
ปลาเป็นโรค
เอาตัวใหม่ตัวใหม่ เอาอีกตัวนะนิก นะนิกอีกตัว โอ้สุดยอดครับ บูธไพโอเนีย